หน้าฝนเที่ยวไหนดี เข้าสู่เดือน เจ็ด ชวนเพื่อนๆไปเที่ยวหน้าฝนกันกับ เจ็ด ที่เที่ยวเดือนกรกฎาคม เที่ยวฉ่ำรับหน้าฝนสายกรีนห้ามพลาด พาไปสูดอากาศดีๆ กอดธรรมชาติ จะสายชิลหรือสายลุย ก็มีครบทุกแนว เริ่มต้นชวนไปผจญภัยกลางสายน้ำกับกิจกรรมล่องแก่งลำน้ำเข็ก ในอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก กับเส้นทางล่องเรือที่มีระยะทางกว่า แปด กิโลเมตรฝ่าแก่งต่างๆถึง สิบห้า แก่ง พร้อมความแรงของกระแสน้ำที่มีตั้งแต่น้ำนิ่งไปจนถึงเชี่ยวกราก เรียกได้ว่าครบสูตรความเร้าใจในการล่องแก่งต้องที่นี่เลยค่ะ ไปต่อกันที่เขาตะเคียนเงาะ จุดชมทะเลหมอกเขาค้อแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ที่เรียกได้ว่าสวยงามอลังการ และยังสามารถมากางเต็นท์นอนชิลชมวิวสวยๆที่นี่กันได้อีกด้วย ช่วงเวลาที่เหมาะกับการชมทะเลหมอกก็คือตั้งแต่ตีห้าครึ่งไปจนถึงเจ็ดโมงเช้านะคะ การเดินทางก็ไม่ยาก เพราะบนเขาตะเคียนโงะเนี่ยสามารถขับรถขึ้นมาได้เลยส่วนใครเป็นสาย trekking ฤดูกาลนี้ต้องไม่พลาดดอยหลวงตาก เส้นทางเดินป่าหน้าฝนที่มีระยะทางเดินเท้าถึง สิบเอ็ด กิโลเมตร ความสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรจากระดับน้ำทะเล เห็นระยะทางและความสูงแล้วการขึ้นไปพิชิตยอดดอยนั้นไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ลักษณะเส้นทางก็มีทั้งทางราบและทางชันสลับกันไป มือใหม่เดินได้สบายมาก ต้องบอกว่าวิวบนนี้เนี่ยสวยสุดยอดมากๆ ขึ้นมาแล้วเนี่ยหายเหนื่อยเลยค่ะขยับขึ้นเหนือไปเที่ยววนอุทยานภูลังกาจังหวัดพะเยากันค่ะ ที่นี่เนี่ยมีจุดชมวิวที่สวยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผาช้างน้อย ดอยภูลังกา เหมาะกับใครที่อยากจะเดินท่องธรรมชาติพิชิตยอดดอย ชมทะเลหมอกสวยๆยามเช้ากันค่ะ แต่ถ้าหากอยากพักที่ภูลังกานะคะ จะต้องจองที่พักล่วงหน้ากับทางอุทยานกันก่อนนะคะ มาต่อกันที่โซนใกล้กรุงเทพกับน้ำตกวังตะไคร้ นครนายก เป็นน้ำตกที่มีต้นกำเนิดมาจากแหล่งน้ำสองแห่งก็คือคลองมะเดื่อและคลองตะเคียน ไหลมาบรรจบกันที่วังตะไคร้ค่ะ ที่นี่เนี่ยสามารถเที่ยวชมได้ตลอดทั้งปี แต่ช่วงเวลาที่เหมาะจะมาเล่นน้ำและล่องแก่งมากที่สุดก็คือฤดูฝนค่ะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนตุลาคมอีกหนึ่งพิกัดฮิตไม่ไกลจากกรุงเทพ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ ที่นี่เนี่ยเป็นอุทยานที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ ยังคงสภาพความเป็นป่าดงดิบตามธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งดูนกดูทะเลหมอกที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย และยังมีจุดให้เที่ยวชมมากมาย เหมาะจะมาแคมปิ้งกินอยู่กับธรรมชาติสุดๆ ปิดท้ายกันที่ภูป่าเปาะ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือบรรยากาศทิวทัศน์สวยๆบนจุดชมวิว ที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลกว่า เก้าร้อย เมตร สามารถมองเห็นภูหอที่มีลักษณะเป็นภูเขายอดตัด หรือภูเขายอดราบได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ยิ่งในช่วงที่มีทะเลหมอกปกคลุม ภาพจะเหมือนกำลังชมภูเขาไฟฟูจิ ที่นี่จึงได้ชื่อว่าฟูจิเมืองเลย อีกทั้งนะคะที่นี่ยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากๆอีกแห่งหนึ่งเลยล่ะค่ะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ